เริ่มต้นให้อยากถามผู้ว่า อีกไม่กี่เดือนเนี่ยจะหมดตำแหน่ง ผู้ว่ากทมแล้วเนี่ย พอใจกับผลงานที่ผ่านมามากน้อยแค่ไหน
ที่จริงก็ยังเหลือเยอะนะครับ เจ็ดเดือนนี้ก็เกือบจะหนึ่งในหกของ
อืม
ของวาระทั้งหมดนะครับ ดังนั้นไม่ใช่ว่าจะเหลืออีกวันสองวันนะครับ สิ่งที่ ผมรู้สึกสบายใจที่สุดก็คือว่าก็คือผมมีสองเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกคือ ผมคิดว่าใน ในส่วนที่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้สัญญาไว้ในช่วงหาเสียง ผมก็ได้ ได้ทำ ไปแล้ว นะครับ เกือบหมดนะครับ อาจจะขาด ในส่วนที่เกี่ยวกับ บางหว้า
อืม
ขยาย บี ที เอส ไปบางหว้าแต่ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับเพราะว่า มันจะ ตัดกับสายสายสีน้ำเงิน แล้วก็เราต้องรื้อแบบเดิม
อืมอืม
ออกแบบใหม่ การก่อสร้าง ก็ต้องชะลอไปเพราะน้ำท่วม
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเร่งรัดให้บางหว้าเสร็จก็ไม่แน่ใจว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันโยง
อืม อืม
โยงกับสายสีน้ำเงินนะครับดังนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องชะลอไปนะครับเพื่อให้เสร็จแล้วก็ใช้พร้อมๆและใช้ได้พร้อมๆกับสายสีน้ำเงินนะครับ
ครับ อืมครับ อืม อืม
ส่วนอื่นเรื่องพื้นที่สีเขียวก็เป็นไปตามกำหนด นะครับอาจจะมากกว่ากำหนดด้วยซ้ำที่ได้พูดไปด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ กล้อง ซี ซี ที วี ก็ สัญญาไว้ หนึ่งหมื่นตัวก็
อืม
ติดไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัวนะครับ เป็นต้น โรงพยาบาลบางขุนเทียน ในขณะนี้กำหนดให้บริการ เดือนเดือนธันวานะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่ผมสัญญาไว้
อืม อืม
ผมรู้ว่าไม่สามารถสร้าง
อืม
ออกแบบแล้วก็สร้างเสร็จภายในสี่ปีแล้วครับเพราะตอนผมรับตำแหน่งยังไม่ได้รับมอบที่ดินเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ก็
อืม อืม ครับ
เริ่ม ก็ออกออกแบบเสร็จแล้ว เริ่มก่อสร้างแล้วแล้วก็จะสามารถให้บริการกับผู้ป่วยนอกได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนที่ผมได้ให้ สัญญาเพิ่มเติมหลังจากที่ได้เลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับ เอาช้างออกจากกรุงเทพแล้ว
อืมอืมครับ
นะครับเอา ใน จะสร้างโรงพยาบาลที่กรุงเทพเหนือที่ดอนเมืองตอนนี้ก็เตรียมการอยู่นะครับ น่าจะวางศิลาฤกษ์ได้ภายในวาระของผมนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนั้นก็ผมคิดว่า ใน ที่ผมได้ได้พูดไว้ในช่วงเลือกตั้งเนี่ยก็ทำไว้ทำไปแล้วหรือทำเกือบหมดแล้วที่ทำไม่ได้ก็เป็นเหตุสุดวิสัย อาจจะพูดได้เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับ เรื่องที่สองที่ผม รู้สึกสบายใจคือ ผมก็ได้มีส่วน จะน้อยจะมากแค่ไหนก็สุดแล้วแต่จะ วิเคราะห์กันเองนะครับ มีส่วนในการที่ประคับประคอง กรุงเทพ เมืองกรุงเทพมหานครผ่าน
อืม
ผ่านพ้นอันตรายสามอันตรายด้วยกันคือสองวิกฤตทาง สองวิกฤตทางการเมืองแล้วก็ หนึ่งวิกฤตน้ำท่วมนะครับซึ่งผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย มันมีความยากลำบากที่ต่างกันแต่ว่ามันมาเหมือนกันคือต้อง บริหารจัดการอย่างด้วยความละเอียดอ่อนด้วยความอดทนด้วยความ
อืม
ด้วยความ มุ่งมั่นในการที่จะ ยึดผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ
จากนโยบายที่ทางผู้ว่าเล่ามาเนี่ยอยากให้กรุงเทพอยากให้คนกรุงเทพเนี่ยจดจำนโยบายไหนเป็นอันดับแรกๆมั้ง
ผมไม่สามารถ
อืม
บอกได้
อืม
บอกให้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร ให้จำนู่นจำนี่ได้นะครับ
อืม
จะจำผมยังไงก็ ก็สุดแล้วแต่อันนี้ผมจริงๆผมไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ครับ
อืม
ผมสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมคือ เมื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ผ่านพ้นไปแล้ว ผมรู้สึกสบายใจว่าผมได้ทำ ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว
อืม
นี่คือนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดส่วนพี่น้องประชาชนจะกรุณาผมจำผมในเรื่องใดมากที่สุดหรือไม่จำก็ได้ก็เป็นเป็นสิทธิของพี่น้องประชาชนนะครับ
เปรียบเทียบเส้นทางการเมือง กับตำแหน่งผู้ว่ากทมกับช่วงอดีตที่ผ่านมาสมัยเป็นรัฐมนตรีหรือดำรงตำแหน่งสสเนี่ยยากขึ้นน้อยลงตรงไหนบ้าง
งานนี้ไม่เหมือนงานงานใดทั้งสิ้นใน
อืม ครับ
ในการเมืองนะครับ
อืม
ยากกว่างานสสเยอะ
อืม
งานยากกว่างานต่างประเทศเยอะนะครับ อาจจะในหลายทางด้วยกันอาจจะ ยากกว่า ภารกิจของ
ครับ
นายกรัฐมนตรีก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในส่วนของนายนายกรัฐมนตรีนั้นมันมีความสมดุลระหว่าง ความ สมดุลระหว่างอำนาจหน้าที่กับ
อืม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 ครับ
อำนาจกับหน้าที่นะครับ ผู้ว่ากทมนี่หน้าที่เยอะ ความคาดหวังเยอะ
อืม
แต่ว่าอำนาจค่อนข้างจำกัด
อืม
นะครับ
อืม
เป็นนายกนี่อำนาจล้นฟ้า
อืม
นะครับ เสียงข้างมากในสภาก็สนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม อืม
งบประมาณไม่ผ่านก็ไม่ได้เพราะว่า ก็ต้องยุบสภาหรือลาออกซึ่งไม่มีสสคนไหนเขา
อืม อืมอืม อืม อืม
เขา
ครับ
เขาอยากให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ นายกคุมทุกหน่วยงานอยู่ในมือ
อืม
หน่วยงานที่ปฏิบัติภารกิจในในในประเทศไทยอยู่ในมือ ผมไม่ได้คุมหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่กรุงเทพมหานครอยู่ในมือผมนะครับ
อืมอืม อืม
ดังนั้นผมคิดว่าในแง่ของความยากเนี่ย ผมคิดว่าผู้ว่ากทมเนี่ยอาจจะยากกว่าก็ได้นะครับไม่ได้บอกสำคัญกว่านะครับแต่ผมคิดว่ามัน
อืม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 
สำหรับนายกแล้วเนี่ยมีความสมดุลระหว่างอำนาจกับหน้าที่
อืม
สำหรับผู้ว่าเนี่ยผมคิดว่าอำนาจน้อยกว่าหน้าที่หรือความคาดหวังว่าหน้าที่ควรจะเป็นอย่างไร
อืม ด้วยความยากทั้งทั้งด้วยอำนาจหรือการบริหารเนี่ย ที่ผ่านมาในตำแหน่งของผู้ว่าเนี่ยมักจะถูกโจมตีทางการเมืองหลายเรื่องก็จะไล่เรียงตั้งแต่เรื่องน้ำท่วมกล้อง ซี ซี ที วี จนกระทั่งล่าสุดเป็นเรื่องต่อสัญญาจ้าง เอ่อ สัญญาเดินรถของ บี ที เอส นะครับ
ผมว่าโดนโจมตีน้อยแล้วนะครับ
อ๋อถือว่าน้อย
ถ้าพูดถึงนะครับ ซี ซี ที วี ก็พูดกัน มากมายแต่ว่าอย่างที่สุดแล้วก็มันก็ไม่มีอะไร
อืม
นะก็พิสูจน์ได้ว่า ว่า มันไม่มีปัญหาอะไรนะในส่วนของที่เป็นนโยบายของเราจริงๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ซ้ำ การจัดซื้อของเราสเปคของเราเนี่ยไม่ได้แพ้ใครเลยผมว่าดีกว่าส่วนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับ
อืม อืมอืมอืม ครับ
ตอนนี้ก็ มันเรื่องก็เริ่มเงียบๆไปแล้วดังนั้นก็ผมก็คิดว่าเราได้อธิบายไปทุกจุดแล้ว
อ่าฮะ อืมฮะ
บี ที เอส ก็ก็ เราก็ผมก็ได้พูดไว้หลายครั้งแล้ว ก็ว่าไปตาม เนื้อผ้า
ครับ
ถ้ามีปัญหาต่อกฎหมายก็บอกมาว่าปัญหากฎหมายตรงอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วมีคนไปร้องเรียนที่ไหนแล้วก็ไปชี้แจงที่นั่น มีคน อยากขอความร่วมมือให้ส่งเอกสารแล้วก็ส่ง
อืมครับ
นะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรเราเราอธิบายได้อยู่แล้วแล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่ผม
อืม
ลุกลุกลุกขึ้นมาเริ่มทำแปดเดือนสุดท้ายไม่ใช่
อืม
ในลักษณะหนึ่ง เราเริ่มตั้งแต่ผมเข้ารับตำแหน่งแล้ว ตั้งแต่ นับแต่แรกเริ่มที่ผมยืนยันว่า กรุงเทพธนาคมต้องมีสถานภาพตามกฎหมายที่ถูกต้องนะครับเดิมไม่มีนะครับไม่มีข้อบัญญัติรองรับผมบอกว่าถ้าเราจะใช้กรุงเทพธนาคมเป็นเครื่องมือในการที่จะ
อืม
ทำงานหลายด้านด้วยกันโดยเฉพาะยิ่งด้านสาธารณูปโภค
อืม ครับ
อย่างถูกต้องเนี่ยต้องมีข้อบัญญัติ
อืม
รองรับนะครับ มันก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ
อืมอืม
บี ที เอส มันก็มีข้อบัญญัติ มีคำวินิจฉัยของกฤษฎีกา
อืม
สอดคล้องมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าในแง่ของกฎหมายเราสามารถเราสามารถตอบคำถามได้
อืม
แล้วก็ได้ตอบไปแล้ว
อืม การจ้าง บี ที เอส คราวนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากพรรคเพื่อไทยหลายอย่างนะ อาทิเรื่องความไม่โปร่งใส การไม่เปิดประมูลเอกชนและอื่นมาร่วมแข่งขัน หรือกระทั่งมูลค่าการจ้างสูงถึง หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทตรงนี้ครับ
เราพิสูจน์ได้ว่าค่า ค่า ค่าใช้จ่ายในการ
อืม
ในการดำเนินการของ บี ที เอส ที่เราจ่ายให้
อืม
ที่เราจ่ายให้
อืมอืม
บริษัท บี ที เอส นะครับ ต่ำกว่า สายสีม่วงของรฟมครับ
อืมอืมอืม อืม
เราพิสูจน์ได้ครับ
อืม
เพราะว่าของรฟมนี่ยี่สิบสองกิโลนะครับ เก้าหมื่น กว่าล้านนะครับ
อืม
ของเรา รฟม ยี่สิบสองสถานี ยี่สิบสองกิโลนะครับ เก้าหมื่น กว่าล้าน
อืม
นะครับ
ในกรณีนี้ถ้าถามถึงหลักกฎหมายและความเหมาะสมเนี่ยต้องผ่านความเห็นชอบของกระทรวงมหาดไทยไหมฮะ
เป็นอำนาจหน้าที่ของ
โดยตรง
ของผู้ว่าครับเพราะ
อืม
ว่าสัญญาสัมไอสัมปทานนะครับระบุไว้อย่างชัดเจนว่า บี ที เอส นะครับว่าส่วนใดตกเป็นตกเป็นทรัพย์สินของกรุงเทพมหานคร
อืม
แล้วก็ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีสิทธิ์ที่จะ บริหารจัดการทรัพย์สินกรุงเทพมหานครเต็มร้อยครับ
อืมอืม อืม ดูเหมือนว่ายิ่งใกล้เลือกตั้งผู้ว่าขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยกระแสถาโถมโจมตีกับตัวท่านเนี่ยมันยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ
ก็ก็ก็จมผมก็พูดตั้งแต่ เริ่มปีสุดท้ายแล้วพูดกับทีมงานว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับอย่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะง่ายกว่าเดิมนะครับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะยากกว่าเดิมจะถูกโจมตีทุกวันทุกเรื่อง
อืมอืม อืมอืม อืม
แต่เราก็ต้อง ทำตั้งตั้งใจให้มั่นคงนะครับอย่าหวั่นไหวเราคิดว่าเรา เราควรจะทำอะไรทำอะไรที่ถูกต้องเราก็ทำไปเรามานั่งหวั่นไหวนี่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
อืม อืม
อย่างถ้าผมมาหวั่นไหวเนี่ยไอ้เรื่อง บี ที เอส ที่ผมไม่ผมไม่ทำก่อนผมเลิกครับมันไม่ได้เป็นการทิ้งทวนเราเตรียมมานานแล้ว
อืมอืม
แล้วก็แล้วก็จะมาบอกว่า จะบอกว่าไม่โปร่งใส ก็ต้องพิสูจน์กันไปว่าไม่โปร่งใส
อืม
แล้วก็ด้วยเหตุผลใดก็ต้องพิสูจน์กันไปนะครับ
อืม
มันพิสูจน์ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าไม่มีใคร
อืมอืม
ผมไม่ได้รับเงินแม้แต่หนึ่งหนึ่งบาทหนึ่งสตางค์จาก บี ที เอส
อืมอืม แรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้นตอนนี้จากพรรคเพื่อไทยที่ส่งมา มันจะมีผลต่อความนิยมต่อตัวผู้ว่าเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องไปถามพี่น้องประชาชนครับผมคิดว่า
อ่า
ผมไม่สามารถพูดได้ แล้วก็เราคง มันคงเร็วไปที่จะมาพูดว่า ในขณะนี้ พรรคใดได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
อืม
ผมพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างเป็นทางการ
อืมอืม
ถ้าผมลงคู่แข่งก็ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นใครดังนั้นมันมันอีกนานครับมันอีกนานนะครับ
อืมครับ อืม
ที่สำคัญคือจิตใจของเราต้องมั่นคง แล้วก็ถ้า ต้องทำอะไรที่ถูกต้องก็ทำไป
อืมอืม การเมืองภาพใหญ่ขนาดนี้ในในฝั่งของทั้งประชาธิปัตย์ทั้งเพื่อไทยอย่างเงี้ยมันมีผลต่อต่อภาคการเมืองกทมมากน้อยแค่ไหนอะถ้าถ้าผู้ว่าจะวิเคราะห์ตรงนี้ครับ
ผมไม่ทราบจริงๆครับ
อืม
ถ้ามันก็ ก็ต้องก็ดูกันอีกทีนึง
อืมอืม
นะครับ แต่ว่าพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครมักจะแยกแยะระหว่างการเมืองใน
อืมอืม
การเมืองเรื่องใหญ่กับกับวิกทมนะครับ
อืม อืมอืมครับผลการเลือกตั้งของล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อสามกรกฎาคมปีที่แล้วฮะที่ทางพรรคประชาธิปัตย์สสในกรุงเทพเนี่ยได้มาค่อนข้างจะท่วมท้นเหมือนกันมันมีผลกับ สวิงกับกับการเลือกตั้งครั้งครั้งต่อไปหรือไม่ฮะ
สสพรรคประชาธิปัตย์
อืม
คะแนนเสียงรวมมาแล้วชนะประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คะแนน
อืม
ผมชนะเลือกตั้งเป็นหลักแสนครับ
อืม คือเทียบกันไม่ได้แน่นอนใช่ไหมครับ
เทียบไม่ได้
อ่าฮะ วันนี้ที่มีข่าวตั้งแต่ ดี ซี แล้วมันมีข่าวมาว่าท่านผู้ว่าประกาศจะเลือกตั้ง แต่ก็คือมีการแก้ข่าวต่อมาจนที่ล่าสุดที่ผู้ว่าบอกว่าโอเคตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะเลือกตั้งตรงนี้ เป็นการสะท้อนอะไร ถึงใครถึงตัวพรรคถึงถึงประชาชนแค่ไหนฮะ
ก็เป็น ก็เป็นการ ประกาศเจตนารมณ์ครับ
อืมฮะ
ที่จริงก็ไม่ได้ตั้งใจไปประกาศที่ ดี ซี หรอก
<laughs>
เป็นการพูดเล่นมากกว่า
อ่าฮะ
มีสื่อมวลชนถามว่าเอ๊ะมาดูงานอย่างนี้เนี่ยมีเอ่อถ้าลงสมัยหน้า
อืม
มีอะไรที่อยากเอาไปทำไหม
อืมครับ
ผมก็บอกว่าทำไมต้องท่าด้วยก็ลงแน่ๆอยู่แล้ว
อ่า ลงในอ่า <laughs> เป็นการกดดันพรรคไหมฮะว่าว่าต้องต้องเลือกอย่างนี้
ไม่ครับไม่ไม่ได้กดดันพรรคครับก็ เอ่อผมคิดว่าทำให้พรรคสบายใจดวยซ้ำ
อื้ม อืม
ก็เพราะว่ามีข่าวว่าผมว่าไม่อยากลง
อ่า
หรือว่าอยากอยากลงอยากลงอิสระไม่ใช่ครับ
อืม อืมอืมฮะ
ผมประกาศเจตนารมณ์และผมไม่ประกาศต่อสาธารณชนเป็นเป็นสิ่งแรกนะครับผมได้พูดกับหัวหน้าแล้ว
อืมอืม
ว่าผม ผมเอ่อผมตั้งใจจะลง
อืมหัวหน้าให้เขาฮะ
ดังนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้เสียมารยาทอะไรนะครับ
อ่าท่านอภิสิทธิ์ให้ความเห็นยังไงบ้างพอพูดแล้ว
แล้วก็ขอไม่ไม่เรียนให้ทราบนะครับแต่ท่านก็ออกมาดีว่าใช่ไหมครับ
อ๋อเรียกแค่ทราบเฉย อืมอืมฮะฮะฮะ ตอนนี้คือที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมีกระแสข่าวหลายหลายหลายครั้งเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่าว่าจะส่งคุณหญิงสุดารัตน์มั่งส่งคุณประภัตรหรือส่งท่านคุณยุรนันท์เนี่ย ในส่วนตัวผู้ว่าเนี่ยเรามีการวิเคราะห์หรือมีการประเมินคู่แข่งทางการเมืองตรงนี้ไหม
ผมใครใครส่งใครก็ได้ครับไม่ใช่ผม
อืม
โอ้อวดอะไรหรือว่าผมประมาทอะไรนะครับหรือว่าผม
อืมอืม
มองว่า ผมชนะแน่ๆอยู่แล้วไม่ใช่แล้วครับ
อืม
คนเราถ้าเลือกตั้งอย่างนี้เนี่ยมานั่งกังวลว่าคู่ต่อสู้เป็นใครคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ทำอะไรเนี่ย เราเราทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
อืม
เรามานั่งกังวล เหลืออีกเจ็ดเดือนนั่งกังวลทุกวันว่าจะเป็นใครคนนี้โอคนนี้แข็งนะ เรา น่ากลัวซะแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าคนนี้อ่อนนะเราสบายแล้วมานั่งคิดอย่างนั้นเนี่ยมันมันไม่ถูกครับ
อืม อืมอืม อืม
ใคร ใครจะมาจริงๆมันก็เหมือนกันนะครับ
อืม
สมการมันไม่ได้ต่างกันนะครับ พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์มีฐานเสียงใกล้เคียงกันสี่ สี่แสนห้า ห้าแสนเท่ากันและคนที่ชนะเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องพยายามคูณสองครับ
อืม
ให้ได้หนึ่งล้านหรือเก้าแสนกว่า
อืม
ๆหรือใกล้หนึ่งล้านมากที่สุดเท่าเท่าที่ทำได้สมการไม่ต่างกันนะครับ
อืม อืม อืม
สมการมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วดังนั้นเนี่ย
ครับ อืม
มัน เราเราต้องเราก็ต้องหาวิธี คูณสองให้ได้
อืม
นะครับไม่ไม่ว่าใครจะมาเป็น มาเป็นคู่แข่งครับ
อืม ครับ ครับ อนาคตถ้าท่านผู้ว่ามีโอกาสกลับมาตำแหน่งนี้อีกครั้งอ่ะ กรุงเทพจะเปลี่ยนแปลงไปทางใดบ้างครับ
คือผมดูว่าผมก็ค่อนข้างเสียเวลาไปเยอะ
อืม
นะครับ ในการที่จะต้อง ทุ่มเทเกือบจะเรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกายและใจยี่สิบสี่ชั่วโมงให้กับสามวิกฤต
อืม
นะครับก็เสียเวลาไปหลายเดือนผมคิดว่า อันนี้เนี่ยผมก็ มันมีอะไรหลายมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากทำแล้วมันก็ต้องชะลอไปนะครับ
อืม
โดยเฉพาะยิ่ง ระบบขนส่งมวลชนแบบรางที่จะสามารถป้อนผู้โดยสารเข้าไปในระบบใหญ่ได้ไม่ว่าจะเป็นเป็นมโนเรลหรือไลท์เรลนะครับเรื่อง
อืมอืม
เรื่องก็ยังติดค้างอยู่ที่
อืม
ครม.สองเรื่องด้วยกันแล้วก็การสำรวจ ก็ต้องชะลอตัวไปตอนนั้นเพราะก็น้ำท่วม
อืม
เส้นทางหนึ่งเนี่ยก็ต้องชะลอไปเพราะว่า
อืม
น้ำท่วมนะครับ
ครับ
ดังนั้นมันก็ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ มันยังคาใจอยู่ว่า มันไม่มีเวลาทำ
อืม
นะครับแล้วก็อย่างพื้นที่สีเขียว ผมอยากเพิ่มขึ้นมากกว่านี้เยอะเพราะว่าชัดเจนว่าพี่น้องประชาชน ชอบมากนะครับทั้งในแง่ของสิ่งแวดล้อมและในแง่ของพื้นที่สันทนาการนะครับ
อืมอืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ที่จริงผมได้เริ่มสั่งการแล้วแต่ว่ามันพอมันมีสามวิกฤตนี่มัน มันมันมันต้องชะลอไปนะครับ สังคายนาระบบห้องน้ำสาธารณะและเพิ่มห้องน้ำสาธารณะ
อืม อืม
นะครับ มันมันทำได้ยากครับ ส่วนส่วนกลางของเมืองมัน
อืมอืม
มีปัญหาทางการเมืองหรือ ต้องทุ่มเทกับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันมันมันนานมากและความสนใจต่อเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ แต่ว่ามันในที่สุดต้องทำ
อืม
แล้วก็เริ่มไปแล้วอย่างห้องน้ำตัวอย่างเนี่ยเราได้ทำที่วัดสุทัศน์แล้วนะครับซึ่งเป็นค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ผมได้สั่งให้ทำอีกอย่างน้อยเจ็ดวัดด้วยกัน
อืมอืม
ก่อนที่ผมจะหมดวาระนะครับก็เป็นตัวอย่างครับแต่ว่า
อืม
พื้นที่ ห้องน้ำสำหรับห้องน้ำสาธารณะหายากมากหายากจริงๆในกรุงเทพมหานคร
อืม
ที่เมืองนอกเขาทำใต้ดินกันแต่ว่าใต้ดิน
อืมอืม
ทำอะไรใต้ดินในในกรุงเทพนี่แพงแพงมากครับ
อืม
ก่อสร้างเหนือดินหนึ่งชั้นเนี่ยก่อก่อก่อสร้างใต้ดินหนึ่งชั้นเท่ากับเหนือดินสองชั้น
อืมสุดท้ายแล้วอยากบอกอะไรถึงคนกรุงเทพก่อนหมดวาระตำแหน่งผู้ว่ากทมฮะ
ก็ผมก็ขอกราบเรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะครับยังไงผมก็เต็มที่อยู่แล้วตลอดเวลานะครับแล้วก็
อืม
ในหลายเรื่องด้วยกันผมอยากจะ ทำ นะครับไม่ไม่มีเวลาทำไม่มีโอกาสทำก็อยากทำแล้วก็ ถ้าได้พี่น้องประชาชนจะกรุณาให้โอกาสผมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะทุ่มเท อีกสี่ปีก็ให้จบนะครับจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากทำแล้วก็แล้วก็จบนะครับแล้วก็ผมคิดว่าคนเราไม่ควรจะอยู่เกินแปดปีแล้วครับในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง
อืม อืมอืม อืมอืมก็คือปีวาระหน้าถ้าได้ลงก็สมัยสุดท้ายฮะ
ก็สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วครับไม่พอแล้ว
อืม อืม
ก็ จบวาระหน้าก็หกสิบสี่แล้วฮะกลับไปเลี้ยงหลานได้แล้ว
ก็คือแต่ยังยังยังอยู่ในเส้นทางการเมืองไหมอะไรนะ
ก็ก็แล้วแต่ครับผมมีอย่างอื่นต้องทำแต่อย่างอื่นที่ทำได้เยอะแยะนะครับ
อ่าฮะ
ไม่ไม่ได้หมายถึงธุรกิจนะครับผมไม่เคย ผมไม่เคย รับเงินเดือนจากภาคเอกชนเลยนะครับ
อืม
เรื่องสาธารณประโยชน์ มูลนิธิของผมก็ก็ทำอยู่
อืมอืม
นะครับ มันผมมีอะไรทำอยู่แล้ว
อืม
ครับเพียงแต่ว่า จะอยากอยากทำอะไรนั้นแล้วก็ อีกสี่ปีจากนี้ไปสังขารเป็นยังไงอีกเรื่อง
อืมอืม
ครับ
จะมีโอกาสได้เห็นหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์เป็นนายกไหมฮะในอนาคต
มันของนี้ผมไม่ไม่คิดหรอกครับ
อ่าฮะ
อะไรมันจะเกิดก็เกิดนะครับ
อืม
คนพูดมานานแล้วผมคงจะได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอะไรเกิดขึ้นมันก็อุบัติเหตุผมลงเลือกตั้งผู้ว่าก่อนที่จะประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล
อืมอืม อืม อ่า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 ใช่
นะครับ มัน ดวงจะได้เป็นผู้ว่ามันก็ได้เป็นนะครับดวงจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศมันก็ไม่ได้เป็นนะครับ
อืม อืม
มันดังนั้นเนี่ยมันจะมาว่าง
อืม
วางแผน ก็ไม่ได้นะครับอะไรจะเกิดก็เกิดครับในการเมือง
อืม
มัน มันมันเกิดได้ตลอดเวลา
อืม
ถามท่านนายกสิครับ ว่าเมื่อ เมื่อยี่สิบสี่เดือนที่แล้วสิบแปดเดือนที่แล้วเนี่ยท่านจะได้เป็นนายกไหมท่านก็หัวเราะใช่ไหม
อืม อ่าฮะ
นะครับงั้นดวงดวงคนเรามัน
เอาแน่เอานอนไม่ได้
นอนแน่นอนไม่ได้ไม่คิดอะไร
ฮะ
นะครับ